กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Sandbox โหมด Dracula Castle อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาหาหินศักดิ์สิทธิ์อีกอันนึงก็คือเราต้องเข้าไปในหนองน้ำ The Cursed Swamp หนองน้ำต้องสาป ว้าว โอเคไปลุยกันเลย ไปทางไหนวะ ทางนี้แหละ คิดว่าพอมีทางเดียว แล้วก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่มึนหัวกับการที่ต้องหันเมาส์เร็วๆ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พอดีว่า มันเป็นเกมแนว มันต้องหันหัวบ่อยๆอ่ะ โอเค หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ตะโกนบอกว่า ป่า แห่งความมืดเนี่ย เป็นพื้นที่ที่You know you will face you now many lost there they will never come back เป็นพื้นที่ที่ คนเข้าไปมากมาย แล้วก็ไม่มีวันได้กลับมา เข้าไปหาหินข้างใน ละมัง มันเป็นพื้นที่ของปราสาทนะครับ สำหรับใครที่เก่งอังกฤษก็กรุณาแปล ในเรื่องบางส่วน ลงในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค ไปกันเลย ผมจะพยายามแปล ทั้งหมดเท่าที่ผมอ่านได้นะครับ นี่มาศพของกาดนี่นา กาด วีโอ้มึงไม่ตายแล้วเหรอเนี่ย กาดบอกว่าพวกเราใกล้แล้ว ใกล้ที่จะหาหินศักดิ์สิทธิ์เจอแล้ว แต่ว่าพวกเราก็ยอมแพ้กับเวทมนต์โบราณ มันซ่อนหิน จากพวกเรา คุณต้อง ทำลาย เขาเรียกว่านะ สัญลักษณ์ ใช่ สัญลักษณ์ โบราณมั้ง Little Symbol and them issue apply over ให้เราทำลายสัญลักษณ์ อักษรโบราณ เพื่อที่จะหาหินศักดิ์สิทธิ์เพราะมันซ่อนอยู่นะครับ โอเค ได้ เจ้ากาดนอนซะ ฝันดี นั่นไง นี่คือ สัญลักษณ์โบราณ ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ เวนดิโก้ เวนดิโก้เนี่ย โอ้ ผมเป็นแฟนคลับเลยนะครับ เวนดิโก้เนี่ย ดังมากเลยนะ อะไรอ่ะ
พี่พูดไปแล้วว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วพี่ก็ยืดเยื้อมากหนูก็เลยงงว่าพี่จะลาหรือพี่ไม่ลากันแน่
ตอนนี้ผมอยู่กับแฟนนะครับ แฟนผมงง
พี่พูดไปว่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสักพักนึงก็มาบอกว่าถ้าใครมึนหัวนะคะน้องเมาส์แล้วก็ต่อยาวเลยทีนี้หนูก็ไม่รู้พี่จะลาหรือไม่ลา
พี่อาจสอนคลิปรถไง โอเค เรามากันต่อ เราต้องไปทำลายสัญลักษณ์โบราณ10 อันนะครับ อุ้ยอุ้ยเบนดิโก้ เบนดิโก้ไง คนดังไง ที่รักรู้จักเบนดิโก้ไหม ยังไง นี่มันบอนไฟ ดื่มหิน โอเค เวนดิโก้ ก็คือ ไอ อยากเล่นมุกเลยว่ะที่ว่า ได้เจอเละๆไม่อยากจะร้องเพลงนะครับ พอดีช่างมาเถอะช่างแม่ง <laughs> ลืมเข้าเวนดิโก้ไปนะครับ <laughs> แค่คำว่ารักคำเดียวก็พัง โอเค ยังไง สัญลักษณ์โบราณ สัญลักษณ์เวทมนต์ สัญลักษณ์พิธี สักอย่างอ่ะ ผมแปลไม่ออกนะครับ
ใครงงจะงงมากค่ะ
<laughs> อุ้ย ตอนนั้นมีอะไรอ่ะ ขึ้นได้ก็ไปดูกัน ตรงนี้มียา แล้วก็มีเวนดิโก้ เอ้ย ไม่ใช่ เวนดิโก้ ศพของกาด เวนดิโก้ไง เพียงเธอแค่ใช้คำว่ารักคำเดียวก็พัง ทำให้ฉันเจ็บ หรือเปล่าวะ ลองงี้เปล่าวะ โอเค ฆ่าแล้ว นี่ไง สัญลักษณ์ พัวพัว จบ โอเค ไปกันต่อ เวนดิโก้ เวนดิโก้ไง ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธออะ เคยฟังเปล่าคน โอเค ทำลาย ทำลาย พังแล้ว ตัวนี้เข้าได้นี่นะ เข้าไม่ได้ ข้างล่างมีอะไร ลงไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันติด มันติด ตะลิลิลิติด ตะลิลิลิติด ตะลิลิลิตี ตีตีตีติดติดติดตี ไปกันต่อ เอาที่รักอย่ากีตาร์สิ
ได้สิ
ไม่เอาพี่ถ่ายคลิปอยู่กับกีตาร์ แข่งมันเข้าใหม่ โอเค ไปกันต่อ สำหรับใครที่มึนหัวต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า ต้นไม้มันเยอะ นะครับ ตอนนี้มันเป็นป่ามืด ป่าแห่งความมืด มึงอย่าเรียกว่าป่าอะไรท่านจะมีแค่นี้ เรียกว่าหย่อมหย่อมต้นไม้ก็ได้ มีไม่ถึง200ต้นเลยซ้ำตรงเนี้ย เวนโก้โมดิเกน ฆ่ามัน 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 โอเค พัง ตายแล้ว อย่ารัก อย่ารัก พังทิ้ง พังทิ้ง นี่อะไร ว้าว silver coin รอเงิน นะครับ silver coin silver ว่าเงิน coin ว่ารอนะครับ คุณเลน coin ว่าเหรียญ A house in the forest is look so is look there no one inside บ้านในป่าลึกกันเหรอ ดูไม่มีคนข้างในนะ ตัวละครพูดเงี้ยครับ โอ้โห มันจะตีกูตายแล้วนะเวนดิโก้ เย็ดเป็ด โอเค ฆ่ามาได้แล้ว นี่อะไรอ่ะ มันดูมีอะไรตรงนี้ครับ ช่างมาเถอะ เข้าไม่ได้ โอเค ไปกันต่อ โอ้ย ตกน้ำ ขึ้นทางไหนเนี่ย อ้าว หลงครับท่านผู้ชม โอ้ยยังไง นี่มันเหรียญทอง นักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทอง ชัวร์ได้เหรียญแล้ว โอเคไปกันต่อ โอเค 7แล้วครับ อีก3อัน เนี่ยมัน Half Dead Dog เจ้าหมาตายครึ่ง เจ้าครึ่งตายหมาต่างหากล่ะ แปลอย่างตรงตัว ตรงไปตรงมา โอเค เพราะเราเป็นคนไม่โกหกและไม่คือ และคนซื้อสัตว์นะครับ เกี่ยวอะไรวะ โอเค ทำลายสัญลักษณ์ทิ้ง ยังไง เจ้าหมา เจ้าครึ่งตายหมา Half Dead Dog โอเค ตาย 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 โอเค กินยาก่อนจะตายแล้ว นี่อะไรอ่ะ ไปไหนต่อเนี่ย อันนี้อ่ะ อันนี้ไง นี่ไง เจ้าสัญลักษณ์ ตัวอักษร สักอย่าง อีกอันเดียวก็จบแล้ว เย้ เวนดิโก้ เมื่อปีนี้ฉันเป็นเขา มุกซ้ำนะครับ โอเค ทำลาย อักษรปรัมพิธี อ่ะ ตีไม่พัง โอเค พังแล้ว เย้ The Broken Curse คำสาปได้ถูกทำลายแล้ว You broke the curse, go back to the forest, return and take the holy rock คำสาปถูกทำลายแล้ว กลับไปที่ป่าแห่งความมืดเพื่อไปเอาหินต้องสาป เอ้ย ไม่ หินศักดิ์สิทธิ์ ไปทางไหนอ่ะ แป๊บนึงครับ กินเลือดเพิ่มเลือดก่อน โอเค แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ ไปเอาหินศักดิ์สิทธิ์อ่ะ Where is this? เดี๋ยวเราลองกลับทางเดิมดูนะครับ ว่ามันเอาหินศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน โอเค ไปกันเลย ตรงนี้เราเข้าไปแล้วเนาะ ตรงนี้เป็น บ้านโง่ๆ อันนี้ข้างในมีคนไหม ข้างในไม่มีคนแต่มียา ยาบ้า โอเค ไปกันต่อครับผม ไหนหินศักดิ์สิทธิ์วะ ตรงนี้มีช่อง อะไรอ่ะ เข้ามาได้อะไรอ่ะ มีเลือดเฉยๆ ไหนหินศักดิ์สิทธิ์มึงวะ แหว ผมหาหินศักดิ์สิทธิ์ไม่เจอครับทุกคน ท่านผู้ชมครับ ผมหาหินศักดิ์สิทธิ์ไม่เจอครับ หินศักดิ์สิทธิ์ มันบอกให้เราไปเอาหินศักดิ์สิทธิ์เลยอะครับ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บดิเก็บ โอเค ได้หินศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราไปกันต่อครับผม ให้มันบอกว่าให้เราไปที่ หนองน้ำต้องสาป เพื่อเอาหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเคได้ ไปกันเถอะ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง คันโยก โอเค อ้าว ผมลืมอ่านนะครับ โอเค เปิดแล้ว นี่ไง ทางไป ปึ๊บ โอเค นี่อะไรอ่ะ อ้าว Four gate block your way so there must be four button ประตูที่4เนี่ยโดนบล็อก มันต้องมีทาง ที่จะเปิดประตูนี้ได้โดยการ มันต้องมี4สวิตช์ในการเปิดประตู โอเค เข้าใจ understand yeah ยังไง เข้าไปแล้ว อะไรอะ ทางขึ้น โอ้ ว้าว skeleton ฆ่ามัน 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 โอเค อะไรอะ โดด กระโดด skeleton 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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน อึ๊บ โอ้ ว้าว skeleton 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 ตาย ดึงคันโยกลง โอเค ไปต่อ อึ๊บ เอานี่ไงคันโยก skeleton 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 โอเค เอาลงดิคันโยกอะเอาลงดิ โอเค ไปกันต่อนะครับ ไปไหนอะ อ๋อ กูลงน้ำเสยเฮ้ย อะไรอะ เอานี่ไง โอเค เอา แล้วตรงนี้คืออะไรอะ โอ้ย ข้างในมีเหรียญ ต้องเข้าไปเอาได้แน่นอน สักทางอะ เออ เข้าไปไม่ได้เว้ย ผมจะไม่ยอมแพ้สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมจะเข้าไปเอาเหรียญให้ได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขึ้นอีก ขึ้นขึ้น จะลิฟต์ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค ไปครับทุกคน เราจะเข้าไปตามเนื้อเรื่อง เราจะไปเอาเหรียญกัน จะแพ้ง่าโง่ เอา ตก ใจร้อนเกิน อ๋อ อย่าตก โอ้ my god fucking shit โอ้ยไม่ถึง โอเคเรามาวิ่งในน้ำกันดีกว่าเฮ้ยนั่นไงเหรียญ โอเคเหรียญ เงิน มาจะแพ้หน้าโง่ โอ้โหท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ฮึบโอ้โหจะแค่คนมันดวงไม่ดีก็ดวงไม่ดีนะเนาะ ดวงไม่ได้ไม่ดีหรอกกูใจร้อน มา โอเคมาใจเย็นกันดีกว่า อึ๊บไปตู้เปิดแล้ว เข้าไปเลย ในนี้มีอะไร ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เปิดเดี๋ยว เปิด เอา เปิดไงวะ เอ้า มันเปิดไม่ได้ครับท่านผู้ชม แล้วมึงจะมีทำเหี้ยอะไรเนี่ยนะ What the fuck เปิดไม่ออก เปิดประตูให้กู รู้ว่ามันต้องมีอะไรกันแน่ปะ ไปไม่ได้ครับ งั้นเราต้องโกงแล้วครับท่านผู้ชมเราต้องหาวิธีการของเราเอง โอเค ก็มันเข้าไม่ได้ทำไงอ่ะ แล้วก็ปีนแม่งเลย จบ โอเค โอ้โห มาตรงนี้ก่อน คันโยกกูก็ลงแล้วนะ ทำไมไปไม่ได้วะ ประตูเปิดไม่ออกนะครับท่านผู้ชมมันเหมือนมันบั๊กเลยอ่ะ ต้องหาทางไปทางอื่นนะครับ โดยการปีน ปึ๊บ ยังไงเรามาถึงแล้ว เป็นไงล่ะ กูไม่ต้องพึ่งมึงก็ได้ประตูนางโง่ กูพึ่งความรู้เว้ย ตัวนี้ป้าที่มันมีนั่นน่ะเหรียญน่ะ ไม่น่าใช่หรอกคิดว่านะ อะไรอะ The Holy Rock is on the high tower to the left by the way มันบอกว่าหินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่สูงบน หอคอยทางซ้ายมือ หาทางไปเอามันมาให้ได้ โอเคประตูเปิดแล้ว ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเจ้ากาดเจ้ากาด แตก นี่ยา กิน ไหนวะ อ๋อ นั่นไงหอคอยสูง เราต้องหาทางไปเอามันให้ได้นะครับ ตรงนั้นมีประตู ต้องมีสักอย่างแน่นอน ฆ่ามันฆ่ามัน โอเค ประตู There must be river somewhere ต้องมี สวิตช์สักที่แหละเปิดประตูไปเอาเหรียญนะครับ นี่กูโกง กูเก่งไง โอเค ฆ่ามัน ฆ่าให้หมดนะครับ มันไม่จำเป็นต้องฆ่าหรอกครับ จริงๆแล้วอ่ะ แต่เราก็ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินไปเดินมาของเรานะครับ ในการหาเหรียญ แล้วก็ฆ่ามันให้หมดนั่นแหละครับ ง่ายกว่า โอเค ไปครับทุกคน กินเลือด กินเลือด โอเค ฉันต้องไปไหนเนี่ย ไม่รู้ครับ เราฆ่าให้หมดก็จบแล้วครับ มนุษย์ปลาหน้าโง่ แตก เอ้ย มนุษย์ปลาหน้าโง่ โอ้โอ้โอ้ที่แคบ ที่แคบ มุมกล้องมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย เข้ามาทำไม ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ โอ้ย ข้างล่างมีทาง ข้างล่างลง มีทางลง โอ้ย มนุษย์ปลามัน มนุษย์ปลาตบโคตรแรงเลยครับ คุณผู้ชม ผมไม่ดีจะตายแล้ว ผมจะตายแล้วครับ ไปกันดีกว่า เพื่ออะไรเนี่ย ให้กูเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย กินยา กินยา มันต้องมีทางแหละ ผมว่า นี่อะไรอ่ะ ยา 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 ยี ยี คืออะไรวะ ตรงนี้มันมี หลังประตู หาบั๊กนะครับ ผมหาบั๊กจริง โกงเกมเรื่องเรา ไม่ได้มาโกงครับ เรียกว่าใช้สมอง ฆ่ามัน มาสองเลย ต่อให้สองเลยว่ะ เรากูฟันแบบสเปซดาเมจ โอเค ไปกันต่อ นั่นไงเหรียญเงิน มนุษย์ปลาหน้าโง่ โอเค ตาย เฮ้ย โอ้ มึงก็ตบแรงไปนะบางทีอาจจะตายแล้วเนี่ย โอ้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 ย ส่วนใครที่ปวดหัวต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า ที่มันแคบอะครับ นี่รูอะไร เข้าไปเลย เข้าไปไงอะ อ้าว ตีได้อะ ตีอะไรอะ กูตีอะไรวะ ไม่เห็นเข้าได้อะ อะไรของมึงเนี่ยเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม โอ๊ยตอนนั้นมีตัวอะไรสักอย่าง ข้างในอะครับแต่ผมเข้าไม่ได้อะ มันเข้าไม่ได้อะครับ สามารถถอดเข้ามาได้เข้ามาได้เท่านั้นแหละ นี่ไงคันโยก โอเคเปิดแล้ว แล้วก็ไปเก็บเหรียญกัน นี่ไงเหรียญ เก็บเหรียญเลย อ๋อเก็บได้เหรียญแล้ว แล้วก็ฆ่าปลาหน้าโง่ ปลาหน้าโง่ ปลาหน้าโง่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  โอเคแตกหมด easy ต้องไปตรงนู้นตรงเหลือง ไปกันต่อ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  โอเค เข้าไม่ได้จริงๆเหรอวะ กอริลลาข้างในเนี่ย ว้าวหัวกะโหลก วิญญาณ บอกว่า มันนานมากแล้วที่ฉันไม่ได้เห็นมนุษย์ แกต้องการอะไร จากพื้นที่ความแห่งความตายที่นี่ เราเลยบอกว่ากูอ่ะคือนักล่าปีศาจ กูมาทำภารกิจ เพื่อฆ่าแดร็กคูล่า ฉันพยายามที่จะเอาหินศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่ แกคิดว่าแกช่วยฉันได้ไหมนางพูดอย่างนี้นะครับ วิญญาณเลยบอกว่า I want help you unless you help me ฉันจะช่วยแกและแกช่วยฉัน My companion แบบแบกเคิร์ด is been all I can't find out มันบอกว่ามันอ่ะถูกจับขังไว้ในหกกะโหลกนี้ ละมั้ง แป๊บนึงครับผม Google ก่อน <laughs> พูดไม่ออกบอก Google นะครับท่านผู้ชม ฉันจะไม่ช่วยคุณเว้นแต่คุณช่วยฉัน อุบายของฉันและถูกสาปให้เป็นคน เปราะบางชั่วนิรันดร์เมื่อเราระหว่างโจมตีค้นหาที่คนเรื่อยๆมันบอกว่าให้เราช่วยคน เอาง่ายคือไอ้วิญญาณเนี่ยมันโดนโจมตีแล้วถูกสาปให้เป็น หัวกะโหลกเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ลอยไปลอยมานะครับ แล้วก็ให้เราปลดปล่อยมันแล้วก็ปลดปล่อยคนอื่นแล้วมันจะช่วยเรานะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้นะ คิดว่านะสำหรับใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็แปลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค ลุยเลย มันบอกให้เรา ไปช่วยคนอื่นๆ นี่ไงคนอื่นข้างล่าง นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ กด E กด E แล้วก็ไม่ได้ เก็บดิ อ๋อ ได้แล้ว Holy Cross Shield โล่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ย อะไรอะ มุดดินไปแล้ว คืออะไรวะ โอ้ นี่ไง เราต้อง ทำลายวิญญาณหัวกะโหลก โอเค กินยา อ้าว ขึ้นมาเดขึ้นมาเด กูจะฟันมึง โอเค เราต้องทำลายวิญญาณหัวกะโหลกนี้5อันนะครับ ในการปลดปล่อยพวกเขาไปสู่สุคติ จะไปเกิดสวรรค์หรือนรกก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ทำดีขึ้นสวรรค์ เกิดใหม่ ทำชั่วตกนรก เกิดใหม่ ชีวิตไม่มีความหมาย ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ฟัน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 เจ้าวิญญาณหัวกะโหลก แตกเถอะไอ้เหี้ยจะแตกแล้วเนี่ยมึงก็ขึ้นมาสิ มันไม่ขึ้นมาครับท่านผู้ชม โอเค เหลืออีก2อัน อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาสิเจ้าวิญญาณนางโง่ จะปลดปล่อยมึงเอง โอเค พังแล้ว ไหนอีกอะ แหว Find all spirit Find and free spirit มันบอกว่าให้เราหาให้เจอแล้วก็ปลดปล่อย spirit ก็คือวิญญาณนั่นเอง นี่ไงข้างล่างนี่ไง ฟัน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  ฟันไม่โดนเลยครับ ฟันไม่โดนเลย แม่งน้ำเลิกขนาดนี้ ยังฟันดาบได้เนาะ โอเค พังแล้ว ไปกันต่อ ไปหาหัวกะโหลก เพื่อให้เขาช่วยเรา เพราะเราเพิ่งช่วยเขาไปเมื่อกี้นะครับ โอเค ว่าไงหัวกะโหลก Finally I can rest in peace before I fade. I will heal you. หัวกะโหลกบอกว่า ในที่สุด ฉันจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุขแล้ว ก่อนฉันจะจางหายไป ฉันจะช่วยแกเอง ช่วยอะไรอ่ะ อ๋อ กลายเป็นลิฟต์ให้กูว่างั้น โอเค ลงมาข้างล่างมีคันโยก โยกดิ หัวหน้าหมู่บ้านตะโกนบอกเรามาทางหัวนะครับ มันแบบ มันคุยผ่านแบบจิตอะนะ แก คุณได้ยินฉันไหม ระวังตัวให้ดีนะ พลัง มี monster ทรงพลังถูกอัญเชิญมา จากแดร็กคูล่าเพื่อมาหยุดคุณ โอเคได้ อ้าว โอเค นั่นไง ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห King of the Abyss ราชาแห่งความมืด แล้วไงมึงจะราชาเรื่องของมึงดิ กูหลบได้ กูกิ้งได้ มึงกิ้งไม่ได้เหมือนกูหรอก เฮ้ย หลบได้ เฮ้ย หลบได้ มันก็ไม่ยากหรอกครับเกมเนี้ย จริงๆแล้วอะ หลังๆอะยาก ช่วงแรกๆไม่ยากหรอก ตายแล้ว ราชาแห่งความมืดมี เอ้า มันทิ่มกูวะ เออ ทำไมน้ำตกตรงนี้ แต่ข้างบนไม่ตกอ่ะ งงในงง ลงมาเถอะลิฟต์น่ะ กูจะขึ้นไป เออ โอเคไปกัน ไปเลยไปเลย เฮ้ย เหรียญทอง โอเค ได้ทองมาแล้ว ขึ้นไปอีกได้เหรอ โอเค เรารอขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงมาแล้ว โอเค ลงไปก่อนก็ขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชม ใจร่มๆนะครับ ใจร่มๆ ขอเวลาฟาร์มนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามีเหรียญ บอล8เหรียญ เหรียญทอง6เหรียญ และเหรียญเงินอีก9เหรียญนะครับ ถ้าได้อีกเหรียญเงินอีก1เหรียญเราสามารถไปซื้อ อะไรอะ หมวก นักล่า hunter ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้หินศักดิ์สิทธิ์มาครบแล้วนะครับ 3 อัน แล้วเราก็ต้องไป Bring Three Holy Rock to the Lord of Village นำหินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3อันไปให้ ผู้นำหมู่บ้านนะครับ โอเค ไปทางไหน โอเค ขึ้นทางนี้ นี่มัน bonfire หินศักดิ์สิทธิ์ โอเค ประตูเปิดไม่ออกอะจริงๆท่านผู้ชม แล้วก็ดำน้ำไปแล้วกัน กูเป็นนินจาเก่าเว้ย ก่อนเป็นนักล่า hunter เนี่ย กูเป็นนินจาเก่า กูเลยดำน้ำได้ ยังไงล่ะ โคตรเก่ง โคตรเก่งเลยครับน้องๆ โอเคไปกัน วิ่งไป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  หลบหลบหลบอย่าบัง ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับ ผมว่าผมมาผิดทางครับผมท่านผู้ชม จริงด้วย คุณอ้อมทำไมเนี่ย จะมาทางนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันทางป่าศักดิ์สิทธิ์ ต้องมาทางนี้นะครับ ไปหา นักบวชนะครับ โอเค ขึ้นไปเลย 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 ว่าไงพ่อนักบวชจอมพูดมาก You found all three of the holy rock you truly are now the magic can begin มันบอกว่า โอ้ ในที่สุดคุณก็เจอหินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3อันแล้ว คุณนี่ ฮีโร่ชัดเลย ตอนนี้เวทมนต์พร้อมแล้ว Let the เรามาทำการไล่เวทกันเถอะ โอเค No dark power can do something against in my move now go โอเค ตอนนี้นะครับ เราจะเข้าไปแล้ว โอเค ลุยเลย Do you want to go inside the portal คุณต้องการเข้าไปในประตูวาร์ปหรือไม่ โอเค ไปเลย พร้อมแล้ว โอ้ โอ้ เจ็ดเค เขาแดคูล่าหรือบอสบอกมานะครับ ฉันรู้สึก แกเนี่ยเก่งมากเลยนะที่แกมาไกลถึงขนาดนี้ But my castle will be your grave แต่ว่าปราสาทของฉันน่ะจะเป็นสุสานของแก มันบอกว่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มีทหารของ แดคูล่าอยู่ข้างหน้าเรานะครับ แล้วก็มีแดคูล่าอยู่ข้างในนะครับ หายไปแล้ว กลายเป็นโกคอย สำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับว่าแดคูล่าจะตายยังไง ก็ติดตาม part หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมเกียร์ทีมรู้ตัดคลิปไปก่อน โอเค let's go.